เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยเขมรมันต้องการจะยึดปราสาทเหมือนตาถม
ตาเมือนทม
ตาเหมือนถม
ตาเมือนทม
มันก็ใช้วิธีนี้ไง แล้วเราเสือกมีรัฐมนตรีกลาโหมที่ชื่อในภูมิธรรมเวชยชัย เป็นคนรับใช้ทักษิณชินวัตร ท่านผู้ชมไม่เคยสงสัยบ้างหรือว่าเวลาทักษิณออกจากคุกมาไอ้คนแรกที่มาเยือนทักษิณคือไอ้ฮุนเซน มันส่งมือปืนมายิงฆ่า หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านในเมืองไทย เงียบสนิทประเทศไทยไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว มีการผูกผูกความสัมพันธ์กันระหว่างลูกสาวของเจ๊แดง กับคนที่มีอำนาจในเขมรแต่งงานกัน ฮุนเซนต้อนรับอุ้งอิงเหมือนลูกสาว เฮ้ย ตระกูล ฮุนเซนฮุนมาเน็ตกับตระกูลทักษิณชินวัตรมันคล้ายๆกัน ทำได้ยังไง เห็นหรือยังครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตราบใดถ้าเรายังมีรัฐบาลชุดนี้ที่มีอุ้งอิงอยู่แล้วที่มี ภูมิธรรมเวชยชัยอยู่และก็มีทักษิณชินวัตรอยู่เบื้องหลัง เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขมรมันได้ในสิ่งที่มันต้องการ เขาไม่คำนึงแล้วครับ ผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาเนี่ยมันแบ่งกันระหว่างฮุนเซนกับ ทางตระกูลชินวัตร ท่านผู้ชมครับ ฮุนเซนครับ ผมจะเอารูปรูปหนึ่งให้ดู สี่สิบปีที่แล้ว สี่สิบปีที่แล้ว ผมไปนั่งคุยกับฮุนเซนที่พนมเปญ คุณฮุนเซนคุณอาจจะคุณอาจจะจำผมได้ที่คุณต้องจำผมได้เพราะว่าคุณเพิ่งยึด เขมรกลับมา จากเขมรแดง ผมจะพูดอะไรอย่างอย่าโกรธนะ สมัยนั้นคุณและท่านเตียบันรัฐมนตรีกลาโหมยังใส่รองเท้าแตะกันอยู่เลย สี่สิบปีให้หลัง ตระกูลฮุนเซนร่ำรวยมหาศาลยึดอำนาจ โคตรรวยเลย <coughs> แต่ประชาชนชาวเขมรก็ยังเดือดร้อนอยู่ยังยากจนอยู่เหมือนเดิมถ้าไม่ยากจนแล้วคนเขมรเข้ามาทำงานเมืองไทยได้ยังไง ทำไมคุณไม่สะท้อนตัวคุณเองบ้างว่าคุณปกครองเขมรมาตั้งกี่สิบปีแล้ว คุณยังไม่สามารถทำให้ประชาชนคุณสามารถหางานทำในประเทศคุณได้ หนีมาทำเมืองไทยมาทำงานมาทำไม และคุณมีวิธีการทำมาหารับประทาน อย่างร่ำรวยจากไอ้นักการเมืองคนไทยที่มันชั่วๆคือคุณอนุญาตให้เปิดบ่อนที่ริมชายแดนที่ปอยเป็ด ที่โน่นที่นี่ และกำไรส่วนหนึ่งก็แบ่งไปให้คุณด้วยใช่ไหม ให้มีเพื่อนบ้านอย่างคุณเนี่ยไม่มีดีกว่าประเทศไทย ปิดแป้งหมดเลยดีไหมพรมแดน ปิดไปเลย ไม่ต้องให้เข้าไม่ต้องให้ออกค้าขายพรมแดนไม่ต้องค้าแล้ว ก็เขมรมันเก่งนักก็ให้มันไปค้าสินั่นบอกสนิทกับจีนก็ให้จีนส่งสินค้ามันขายดิ คุณเซนคุณอย่าไปหลงตัวคุณเองว่าจีนยืนอยู่ข้างหลังคุณ จีนยืนอยู่ข้างหลังคุณเพราะเขาต้องการใช้คุณเป็นฐานทัพสู้กับอเมริกา ไทยไม่ต้องยืนอยู่ที่ไหน ถ้าจีนไม่ยุติธรรมกับไทย เราก็ยืนข้างอเมริกาได้ จีนเอาไหมล่ะ จีนใช้ท่าเรือเรียม ยกให้กับ เขมรยกให้กับจีน ถ้าอย่างนั้นเราให้อู่ตะเภาให้อเมริกาผมจีนจะว่ายังไง เชื่อผมท่านผู้ชมเชื่อผมเหอะฮุนเซน คุณนี่ไม่ต่างกับทักษิณถ่ายทอด ราชวงศ์ของคุณจากฮุนเซนมาฮุนมาเน็ต ส่งลูกชายไปเรียนที่เวสต์พอยต์ผูกกับอเมริกาไว้ แต่ว่าทรัพย์สินทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ย ตระกูลคุณเนี่ยมีสิทธิ์อยู่ใน ทุกๆรอยเท้าคุณในเรื่องผลประโยชน์อยู่ไปหมดทุกจุด นะฮะท่านผู้ชมนี่ไง สี่สิบปีแล้วผมเพิ่งจะสามสิบแปดปีเอง สามสิบแปดปี ท่านผู้ชมเห็นหรือยัง ฮุนเซนคุณเห็นไหมคุณจำได้เปล่า คุณจำเขียวกันตฤทธิ์ได้ไหมเขียวกันตฤทธิ์คือผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชน และผมเป็นสื่อมวลชนคนแรกในโลกนี้ ที่ไปได้ไปนั่งคุยกับคุณ ผมไปหาคุณเพราะว่าคุณยอดธงทับทิวไม้ ชื่อวัชระเวทีราง เสียชีวิตไปแล้ว คุณยอดธงนี่เป็นสายรัสเซีย คุณก็เป็นสายรัสเซีย ผมยังจำได้เนี่ยผมเดินทางไปเพื่อเข้าเขมร ผมต้องไปขอวีซ่าที่ลาว แล้ววันรุ่งขึ้นผมต้องนั่งเครื่องบิน ดาโกต้าเครื่องบินรัสเซีย สองเครื่องยนต์ใบพัด จากพนมเปญจากเวียงจันทร์เพื่อบินไปที่พนมเปญแวะลงที่ปักเซ ผมเคยเล่าเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมฟังแล้วหลายท่านผมไม่เล่าซ้ำ ผมลงที่สนามบินที่พนมเปญ ตอนนั้นเนี่ยสนามบินคุณ เพิ่งจะปราบเขมรแดงจบใหม่ๆมี ปืนต่อสู้อากาศยานเต็มไปหมดสนามบิน ลงไปปั๊บเอารถจี๊ปเอาทหาร มีติดปืนกลอยู่หน้ารถจี๊ปนำไปอยู่ที่โรงแรมนภาลัย โรงแรมชั้นหนึ่งของ พนมเปญตอนนั้น คุณเห็นผมเป็น วี ไอ พี คุณให้ผมพักอยู่ชั้นหก คุณนึกว่ามันเท่แต่ท่านผู้ชมครับแม่งไม่มีลิฟต์ ผมเดินขึ้นไปขาลากเลยตอนนั้น มีอยู่วันหนึ่งผมกลับไปเร็วปรากฏว่ามีคนอาบน้ำในห้องผมคุณฮุนเซน ก็ปรากฏว่าเป็นพนักงานชาวเขมรที่ทำงานโรงแรม ยกมือไหว้ปลกปลกว่าที่บ้านไม่มีน้ำใช้ฮุนเซน เลยต้องมาขอใช้น้ำในโรงแรม ผมขี้เกียจจะพูด จากวันนั้นถึงวันนี้คุณเป็นอภิมหาเศรษฐีเงินทองมันมาจากไหน คุณเก่ง คุณเก่งชิบหายเลย แต่คุณตอบสังคมไทยได้ไหมหรือสังคมโลกได้ไหมว่าไอ้ที่คุณร่ำรวยกัน แบบเรือหายเนี่ยคุณเอาเงินเอาทองมาจากไหน ก็ถ้าไม่ใช่พวกคุณและตระกูลคุณสูบเงินสูบทอง จากผลประโยชน์ในเขมรแล้วก็รวบรวมมาอยู่ที่คุณคนเดียวแล้วแบ่งเศษกระดูกให้คนเขมรได้กิน รายได้ต่อหัวคนเขมรเนี่ยคิดเป็นเงินเท่าไหร่คุณไปเช็คดูได้เลย เขมรภายใต้การดูแลของคุณเนี่ยนะสี่สิบกว่าปีนะไม่ได้เจริญอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ได้เจริญอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ประชาชนยังยากจนข้นแค้นยังเป็นลูกจ้างเขาอยู่ มีใครบ้างเป็นผู้ประกอบการ เป็นคนเขมรจริงๆและร่ำรวยขึ้นมาเพราะว่าความคิดการสนับสนุนรัฐบาลไม่มี ถ้าไอ้คนที่รวยนั่นก็คือไอ้พวกคุณเท่านั้นเอง แล้วคุณยังเสือกมาบอกว่า ลุกลานประเทศไทยคุณจะใช้กองทัพทำลายกองทัพไทย คุณคิดว่ามันง่ายนักเหรอ คุณคิดว่าถ้าไทยรบกับ จีนกับเขมรเนี่ยจีนจะเข้าข้างคุณเหรอ ถ้าเลือกได้ แลกหมัดกันจีนจะเลือกไทยมากกว่าเลือกเขมร ขึ้นอยู่ว่าไทยแสดงจุดยืนยังไงเท่านั้นเอง คุณรู้ใช่ไหมว่าทักษิณมาแล้วจากไปอุ๊งอิ๊งก็มาแล้วจากไป แต่ประเทศไทยต้องอยู่ที่นี่ คุณโกรธแค้นวีระสมความคิดมากเพราะวีระนั้น ไปชี้ให้เห็นว่าเขมรรุกไทยยังไงคุณก็เจรจากับทหารไทย ไอ้ทหารอ้วนๆคนหนึ่งอ่ะ แล้วก็จับวีระเข้าไปขังคุกสามปี ทุเรศทุรังมาก สิบสี่ปีแล้วเนี่ย สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ผมพูด สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผมพูด คุณฮุนเซนผมพูดในฐานะนักยุทธศาสตร์ ว่าถ้าเราต้องการรบเขมรแล้วระหว่างรบกันเนี่ยเราบุกเข้าไปเลย เพราะกำลังเราเหนือกว่า บุกเข้าไปเลย ไปยึดนครวัดนครธมเพื่อเป็นเบี้ยต่อรอง ผมไม่ได้อยากได้คุณหรอกนครวัดนครธม แต่นี่คือยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในการเจรจาต่อรองว่าต้องยึดพื้นที่ก่อน เมื่อได้พื้นที่แล้วมานั่งต่อรองแล้วเอาพื้นที่เรายึดไป เป็นเครื่องล่อ ให้เขายอมตามที่เราต้องการผมไม่ได้ต้องการเข้าไปยึด คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคุณฮุนเซน ท่านผู้ชมดูอีกที ดูอีกที นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ และผมอยากจะฝากคุณภูมิธรรมเวชยชัย อุ๊งอิ๊ง คุณทักษิณชินวัตร คุณรักประเทศไทยบ้างได้ไหม อย่ามองเห็นประเทศไทย เป็นแหล่งผลประโยชน์ที่ตระกูลคุณจะสูบเอาไป ผมรู้ว่าตระกูลชินวัตรกับตระกูลของฮุนเซนนั้นสนิทสนมกันมาก มีอะไรอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเต็มไปหมด และผมก็จะขอพูดต่อว่า คนที่แอบหนุนเขมรอยู่ ฮุนเซนดูสิ รูปรูปนี้คุณจำได้ป่ะ คุณยิ่งทำคนเขายิ่งรู้ขี้รู้ไส้คุณ ว่าคุณกับทักษิณเนี่ยเนื้อเดียวกัน คุณภูมิธรรมคุณเห็นใช่ไหม อุ๊งอิงเห็นใช่ไหม เห็นใช่ไหมว่า เขมรกับไทยนั้น เขมรสนิทสนมกับตระกูลของ นายกรัฐมนตรีมากกว่า มาเยี่ยมได้ยังไง คนเพิ่งออกจากคุกมาทันทีเลย หรือมาทบทวนความจำเรื่องเก่าๆว่าอะไรยังตกค้างกันอยู่จัดการให้มันจบสิ้นไปได้ไหม แต่เพื่อนเกาะกูดนั้นคุณเดินหน้าต่อไม่ได้ หนึ่งฐานเรือไม่ยอม สองพวกผมไม่ยอม ผมจะบอกให้ผมพูดมาแล้ว เป็นสัจวาจา ว่าเมื่อใดก็ตามไทยสูญเสียจะสูญเสียไทยในเกาะกูดโดยมีข้อเท็จจริงแล้วผมจะลงถนน ผมจะชวนประเทศไทยคนไทยทั้งประเทศประท้วงแม่งหมดเลยทั้งประเทศ ท่านผู้ชมที่เคยฟังเรื่องนี้ของผมแล้วยังจำได้ใช่ไหมว่าผมเคยพูดเช่นนี้ออกมา เอาละไม่เป็นไร เดี๋ยววันศุกร์นี้ผมจะจัดชุดใหญ่ไฟไหม้บ้านให้พวกคุณอีกทีนึง ผมรู้ว่าคุณดูรายการผม สิบสี่ปีแล้วนะเนี่ยคุณยังจำได้ที่ผมพูด แค้นใจชิบหายเลยใช่ไหมคุณเซน คุณน่าจะไปพูดกับไอ้คนที่เป็นข้าราชการไทยหรือเชียร์เขมร หรือนักการเมืองที่อยู่ฝั่งเขมรคุณไปพูดเขาดีกว่า อย่าไปพูดถึงผมเพราะว่าผมทุกสิ่งอย่างที่ผมทำฮุนเซน ก็เหมือนกับที่คุณทำกับเขมรคุณต้องการปกป้องประชาธิปไตยเขมร ผมต้องการปกป้องอะไรที่เป็นของของคนไทยต้องไม่ยอม คุณไม่ใช่แค่ปกป้องคุณเองคุณเจ้าเล่ห์แสนกลเหมือนพญาละแวกพยายามจะยึดครองเข้ามาลุกเข้ามาเรื่อยๆคุณเซนคุณเก่งใช่ไหมคุณมาเน็ตคุณเก่งใช่ไหมคุณเรียกคนเขมรกลับให้หมดเลยสิ และไอ้เจ้าที่ไทยที่แม่งอยู่ริมชายแดนสาแก้วถงทหารเนี่ย ปล่อยให้มันไปเล่นการพนันในพื้นที่ของเขมรได้ไง ต้องไม่ให้เขาไปเล่นการพนันให้ลงให้ไอ้ บ่อนคาสิโนที่อยู่ริมชายแดนให้มันเจ๊งให้หมดฮุนเซนจะได้ไม่ต้องมีส่วนแบ่งไง ก็เพราะว่าท่านผู้ชมเห็นหรือยัง ไอ้คนไทยแม่งเหี้ยอย่างนี้เอง ถ้ามันไม่เหี้ยที่ผมพูดไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นใครก็ตามเป็นตำรวจ วันนี้เราจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไง พวกคุณเข้าใจคำว่ารักชาติมั้งไหม สะกดเป็นไหม ท่านผู้ชมครับขอโทษทีวันนี้ของขึ้น นะแต่เห็นแล้วใช่ไหมฮะ ผมกับคุณเซน อย่างน้อยที่สุดผมก็หล่อกว่าแม่งเยอะเลย ตอนนี้อายุมันก็น้อยกว่าผม เอาแล้วท่านผู้ชม เรื่องต่อไปที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ย คือเรื่องของ การหัวสว ผมไม่พูดไม่ได้ คือผมตั้งสมมติฐานไว้อย่างนี้ ผมอยากให้พวกกลุ่ม องคมนตรี หรือท่านราชเลขาพลอากาศเอกสถิตพงษ์ สุขวิมล ได้รับทราบ วันนี้เนี่ย การหัวสวไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในลิ้นชักอีกต่อไปแล้ว มันออกมาทั่วประเทศไทยทุกคนเขารู้แล้วว่าไอ้สวชุดนี้เป็นชุดของพรรคภูมิใจไทย และตลกมาก การลงคะแนนเสียงรับรอง ตัวแทน ผู้สมัครปปช รู้สึกจะรับรองคนเดียวใช่ไหม เป็นอัยการทางภาคใต้ พื้นฐานก็เป็นคนดีนะผมเช็คประวัติมาแล้ว แต่มาสายของนายพิพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ที่มีเมียเป็นขาใหญ่อยู่ทางใต้ และจำนวนปริมาณ ลายมือลายลายลายมือที่คนที่รับรองนั้น เท่ากับปริมาณ ใกล้เคียงมากกับสายสวที่หัวที่กำลังถูกเรียกตัวไปพบ หนึ่งร้อยหกสิบกว่าเสียง หนึ่งร้อยสามสิบเสียง
ร้อยสี่สิบ
หนึ่งร้อยสามสิบหกเสียง ประมาณนั้น มันอะไรจะบังเอิญอย่างนี้ ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ ตอนนี้เนี่ยทางกกตร่วมมือกับ ดี เอส ไอ นั้น กำลังทำคดีนี้อยู่ ใกล้จะจบแล้ว เข้าใจว่าประมาณกลางเดือนนี้หรือไม่เกินสิ้นเดือนนี้ ก็คงมีบทสรุปแล้ว ว่ามีหัวจริงหรือเปล่า หลักฐานที่เห็นอยู่ในหัวจริงๆมีหมด กำลังรอที่จะเรียกเนวินชิดชอบเข้ามาเพื่อแจ้งข้อกล่าวหา แล้วเขาบอกจะส่งขึ้นไปหาประธานกกต ส่งได้ครับแต่ไม่สำเร็จหรอกเพราะว่าคุณอธิอิทธิพรเนี่ยน่า น่าน่าสมเพชและน่าสงสารมาก เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับเนวินชิดชอบ เรามีประธานกกตซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับเนวินชิดชอบเจ้าของพรรคภูมิใจไทยและเรามีเลขาธิการกกตคือแสวงบุญมีซึ่งเป็นอดีตคนสนิทรับใช้ชัยชิดชอบมา ท่านผู้ชมแล้วเราจะพึ่งกกตได้ยังไง มีแต่พึ่งคณะอนุกรรมการเท่านั้นเองซึ่งไม่เข้าข้างใคร เอากฎหมายเป็นตัวหลัก คณะกรรมการชุดนี้ที่ทำอยู่ตอนนี้ร่วมกับ ดี เอส ไอ เป็นคนดี ไม่กลัวแต่เขาทำตามหน้าที่เขาจนสำเร็จและเมื่ออนุกรรมการมีมติแล้ว เห็นชอบทุกอย่างแล้ว สำหรับผมถือว่านั่นคือ การตัดสินเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราพึ่งเลขากกตก็ไม่ได้แสวงบุญมีเพราะในแสวงบุญมี รับใช้ชัยชิดชอบเราพึ่งประธานกกตไม่ได้เพราะประธานกกตเป็นเพื่อนสนิทของเนวินชิดชอบ คุณอิทธิพรครับคุณอายบ้างหรือเปล่าเนี่ย คุณเนี่ยมาจากสายกระทรวงการต่างประเทศ คุณมามั่วสุมกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยนะ คุณไม่ต้องกังวลครับเรื่องนี้เนี่ยมันเข้าไปสู่กระบวนการแล้ว หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าอนุมีมติยังไงแล้วคุณไปยกเลิกเขาไม่ได้ แต่วันหนึ่งฟ้าเปลี่ยนสีขึ้นมา ผมอยากมีคนเช็คบิล เลขากกตแล้วก็เช็คบิลประธานกกต เอาให้มันเหมือนคดีสามหนาห้าห่วง ของพลตำรวจเอกวาสนา ที่ต้องติดคุกติดตาราง แล้วผมก็เป็นห่วง รายชื่อนี้จะต้องถูกส่ง เข้าไป เพื่อให้ท่านราชเลขาพลอากาศเอกสฤษดิ์พงษ์สุขวิมล ส่งต่อไปที่คณะองคมนตรีเพื่อพิจารณาตรวจสอบอีกชั้นหนึ่ง ผมตั้ง ปุจฉาไว้อย่างนี้ครับ ท่านคณะองคมนตรี และท่าน เลขาธิการราชเลขาธิการ สำนักพระราชวังพลอากาศเอกสฤษดิ์พงษ์ สุขวิมลสวหนึ่งร้อยสามสิบกว่าเสียง ที่ยกมือให้กับปปชคนนี้ที่เป็นอัยการ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นคนที่ถูกกล่าวหา ที่ ดี เอส ไอ กล่าวหาแล้วเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา ดี เอส ไอ และอนุกรรมการกกตนั้นเขามีหลักฐานหมดมีทั้งคนยอมสารภาพ ว่าหัวกันมีโน่นมีนี่ ผมถามอย่างนี้ง่ายๆ ผมถามง่ายๆตอบผม ถ้ามันเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย แล้วถ้า องคมนตรีซึ่งคนก็บอกว่าไม่กล้า ผมก็บอกไม่เป็นไร ผมเห็นด้วย น่าจะมีการร้ององคมนตรี ไม่ใช่ร้องเรียกร้ององคมนตรีให้ตรวจสอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มารวมกันเข้าชื่อ อันนี้ไม่ใช่งานมูลนิธิ ยามฟ้าแผ่นดินนะเป็นเรื่องของประชาชนทั่วไป แล้วส่งจดหมายคำขอร้องคำร้องเรียนไปยัง องคมนตรีประธานองคมนตรีโดยที่ผ่าน พลอากาศเอกสฤษดิ์พงษ์สุขวิมลในฐานะเป็นราชเลขาธิการ คำถามมีหนึ่งท่านราชเลขาจะส่งต่อหรือเปล่าหรือท่านจะเก็บเข้าลิ้นชัก ก็ไม่เป็นไร ส่งไปแล้วอีกเจ็ดวันสิบวันทำจดหมายถามไถ่เป็นทางการว่าได้ส่งไปให้องคมนตรียัง สอง ถ้าส่งไปแล้วองคมนตรีจะตัดสินใจไงก็เป็นเรื่องขององคมนตรีนะครับ ถ้าท่านขี้ขลาดตาขาวท่านกลัวถ้าไม่อยากยุ่งก็เรื่องของท่าน ประชาชนได้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้ว เพราะว่าบ้านนี้เมืองนี้มันมีกำแพงอยู่เยอะแยะไปหมดเลย เราต้องดิ้นรนทุกอย่างด้วยตัวพวกเราเอง พึ่งพาคนที่มีอำนาจแล้วมีหน้าที่ต้องทำไม่ได้แล้ว ไม่ได้จริงๆสมัยก่อนท่านองคมนตรีท่านเคยพิจารณาอดีตผู้พิพากษาระดับสูงคุณพุทธิพงศ์ ว่ามีปัญหาโน่นมีปัญหานี่แล้วก็ไม่นำเสนอให้พระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้า นี่มันยิ่งกว่าพุทธิพงศ์ เพราะพุทธิพงศ์ก็คือข้อกล่าวหาต่างๆซึ่งได้เป็นแหล่งข่าวมาแต่นี่มันมีหลักฐาน
พศวัตร พศวัตร
ชื่อพุทธิพงศ์ คุณคุณคุณพศวัตรไม่ใช่พุทธิพงศ์พศวัตร นะฮะ นี่มันมีหลักฐานนะ เพราะแล้วเนี่ยถ้าท่านองคมนตรีเนี่ย ติดต่อไปที่คณะอนุกรรมการของ ดี เอส ไอ ของกกต.แล้วขอหลักฐานมาดู ท่านก็เห็นได้ชัดว่าไอ้ร้อยกว่าคนที่รับรองเนี่ยอยู่ในข่าย หัวทั้งนั้น ถ้าท่านยังหลับหูหลับตาอนุญาตไปให้ผ่านไป แล้วถ้าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย ฟ้าเปลี่ยนสีแล้วไอ้ ไอ้สวพวกนี้โดนคดีความเพราะว่าหัวกัน หรือว่า เลขากกต.โดนคดีความหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหรือประธานกกต.อิทธิพรโดนคดีข้อหาหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ แล้วไอ้ที่ท่านผ่านไปให้แล้วส่งไปพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้านั้น ท่านผิดไหม อันตรายนะ นะฮะวันนี้ก็มีแต่เรื่องหนักๆสองเรื่องกี่นาทีแล้วเนี่ยใหม่
สี่สิบสองนาทีครับสี่สิบสอง
ฮะ กินกาแฟสักถ้วยดีไหม
<laughs>